ผู้คนมากมายต้องประสบปัญหากับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ โดยเฉพาะโรคอ้วนจากอาหารที่มีแต่ไขมัน การทำงานหนักอย่างต่อเนื่องนานๆ และด้วยปัญหาจากการเดินทางทำให้การไปออกกำลังกายที่ฟิตเนส หรือสวนสาธารณะต่างๆ แทบเป็นไปไม่ได้เลย จะดีกว่าไหม ถ้าคุณจะสามารถออกกำลังกายได้ง่ายๆ ภายในบ้าน หรือในห้องนอนของคุณ 360 องศาทีวีช้อปปิ้งขอเสนอ ลู่วิ่งไซส์มินิ Easy Go ด้วยลู่วิ่ง Easy Go เครื่องนี้นอกจากจะทำให้คุณมีรูปร่างดีขึ้นแล้ว สุขภาพของคุณยังดีขึ้นอีกด้วย
สวัสดีค่ะทุกท่าน คุณคงได้รู้ถึงประโยชน์ของลู่วิ่ง Easy Go ไปกันบ้างแล้ว และประโยชน์หลักอย่างหนึ่งของลู่วิ่ง Easy Go นี้ก็คือ ไม่ว่าใครก็สามารถใช้มันได้ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ แม้แต่ผู้สูงอายุก็ยังสามารถใช้งานลู่วิ่งไฟฟ้านี้ได้อย่างลงตัวและง่ายดาย
คุณสามารถใช้งานและจัดเก็บเมื่อไหร่ก็ได้ตามที่คุณต้องการ
ลู่วิ่ง Easy Go อุปกรณ์เดียวที่จะช่วยในการทำงานของระบบหัวใจ และระบบหมุนเวียนโลหิตให้ดีขึ้น เพื่อให้คุณรู้สึกกระปรี้กระเปร่า และสิ่งหนึ่งที่ดีที่สุดก็คือ ระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีเยี่ยม คุณเห็นชุดเสื้อเล็กๆที่ติดอยู่ตรงนี้ไหมคะ แต่ถ้าคุณดึงเชือกนี้ คุณจะเห็นได้ว่าเครื่องจะหยุดทันทีโดยอัตโนมัติ
ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้สูงอายุมาเล่นเจ้าเครื่องนี้ มันมีระบบความปลอดภัยสูงมากๆ และไม่ใช่แค่การวิ่งอย่างเดียวนะครับ มันยังเป็นลู่เดินสำหรับผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้าน แต่มีพื้นที่ในการออกกำลังกายจำกัดอีกด้วย ลู่วิ่ง Easy Go เคลื่อนย้ายสะดวก ติดตั้งง่าย ขนาดกระทัดรัด ราคาที่ใครๆก็เป็นเจ้าของได้ แล้วคุณจะรออะไร เริ่มต้นมีหุ่นที่ดีและสุขภาพที่แข็งแรงได้แล้ววันนี้ ด้วยลู่วิ่งไซส์มินิ Easy Go 360 องศาทีวีช้อปปิ้งขอเสนอ ลู่วิ่งไซส์มินิ Easy Go จากปกติราคา 12,900 บาท แต่ถ้าคุณโทรหาเราตอนนี้ เราลดราคาให้คุณทันทีเหลือเพียง 6,990 บาทเท่านั้น
ใช่แล้วค่ะ โทรหาเราตอนนี้สิคะ ที่ 02 675 3500 ย้ำ 02 675 3500 ฟรี ค่าจัดส่งทั่วประเทศ